ปึ้มลุงเหิมเราซื้อมาหัวหนึ่งเราให้อ่านนำกันสามคนขึ้นปสองแล้วก็พอดีเฮาแล้วก็บอกว่ามื้อแม่เฒ่าเราก็บอกว่ามื้ออ่านไผอ่านมันเด้อเฮือนไผเฮือนมันเฮาก็บอกว่าปึ้มมันมีหัวเดียวมันอ่านบ่ได้แล้วหลานส้มโอก็บอกว่าบ่แม่นเฮาเว้าขวัญน้องเราก็บอกว่าบ่ให้เราบอกว่าแล้วก็
อืม
พอดีแม่เฒ่าเราก็ดึกปึ้มทิ้ง
เฮาเขียนบ่ได้นี่เจ้าฝึกหัดนี่มันมีบอกอยู่นี่
ให้หาตามเนาะบ่เสียง
แม่นหัดตามแล้วก็อ่าข้างล่างนี่ก็เขียนตามนี่แมันว่ามีสองแถว มัดละแสนกีบอืมตัวไหนมันแล้วเฮาก็เอาตะปูตอกแค่เอาสองเมตรแห้งบ่น่ะ
สบายดี สบายดี
อ้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีก่อนกล้องเลยอันนี้เนาะเจ้าของช่องอันนี้บาดนี้อ่าน้องปูปลากับน้องวาสนาพี่น้องเอ้ยป้ามากันได้หึงนะบ่ลูก
โดย มาหวังสามโมงครึ่งมาลินพาน้องมาลินื
อ มพาน้องมาลิ้นมาอ่าเปิดหูเปิดตาเนาะ
โดย
เออเลยเลยครับพี่น้องเอ้ยอืมกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันช่วงค่อยค่ำลงแรงพี่น้องเนาะถือว่าคึกคืนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าปกตินี่ตอนค่ำตอนแรงมันนี่สิเงียบเหงามามื้อนี้ซักเสียงตู้เสียงเพลงบึมบั่มบึมบั่มอยู่ข้างๆนี่ก็พูดอ๋อกรรมกรเฮาเนาะอืมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้องเอ้ยแห่ทรายอ่ะมาก็เห็นทางน้องปูปลากับน้องวัสนาเนาะก็อ่าพอดีเสียงก็เมื่อวานนี่เข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะพอดีเบิ่งในคลิปอ่าของทางแม่น้องเปียวคือว่าอยากได้ปึ้มหยังจะว่านะ
ฮะ
ปึ้มหยังปึ้มกอไก่ใช่บ่
น้อง ปึ้มของปสองของน้อง
ห้อง ห้องปสอง
โดย
อ๋อโดยอันแบบเขียนนี่ก็เจ้าเขียนได้แต่บ่
โดยได้แน่บ่ได้แน่จำแน่บ่จำแน่
ฮะ ได้แน่บ่ได้แน่
โดย
<coughs> เอาซะเนาะอ่าปึ้มแบบห้องปสองอ่าก็เลยเบิ่งในช่องของทางแม่น้องเปียวว่าแม่น้องเปียวว่าสิอ่าให้ทางบ่เชียงซื้อมาพอดีซื้อมาให้แล้วแต่ว่าอาจจะบ่แม่นปึ้มห้องปสอง
โดยบ่เป็นหยังเพราะว่ามัน
แต่ว่ามันจะเป็นสะกดแบบแบบเขียนนำได้เขียนนำแล้วก็โอ้ถือว่ามันมันดีขนาดพี่น้องเอ้ยมันง่ายซะบ่เชียงซื้อมาแล้ว
โดยโดยบ่เป็นหยัง
อ่าโดยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดกล้องก่อนอ่าเนาะนี่แหละอยู่สถานที่อ่าหน้าเฮือนซานบ่พัดพอดีบ่เชียงซื้อไม้แนบมาอ่าสิมาติดตั้งหม้องห้องครัวแล้วหั่นแหละพี่น้องเอ้ยมีอยู่สองมัดเนาะเดี๋ยวจังไปเอาลง
ซับตีเลยบ่อยากเว้ามันยาว
เอาเอาแบบคร่าวๆก็ได้ดู
แบบคร่าวๆบ่ปึ้มลุงเหิมเราซื้อมาหัวหนึ่งเราให้อ่านนำกันสามคนขึ้นปสองแล้วก็พอดีเฮาแล้วก็บอกว่ามื้อแม่เฒ่าเราก็บอกว่ามื้ออ่านไผอ่านมันเด้อเฮือนไผเฮือนมันเฮาก็บอกว่าปึ้มมันมีหัวเดียวมันอ่านบ่ได้เฮาว่าแล้วก็เราก็พอดีเราบอกกับหลานแล้วหลานส้มโอก็บอกว่าบ่แม่นเฮาเว้าขวัญน้องเราก็บอกว่าบ่ให้เราบอกว่าแล้วก็
อื
พอดีแม่เฒ่าเราก็ดึกปึ้มทิ้งให้เฮาเราก็บอกว่า
ม
เอาเมือโลดซุเอาเมือโลดพอดีเฮาก็ย่างมาบ่เอาฮอดปึ้ม
อ๋อ
แนวนี้ บ่แม่นเฮาเว้าขวัญเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย ประมาณนี้เนาะลูกเนาะ
โดย
เนาะเสร็จพี่น้องอ่ะก็ถือว่า อ่าบ่หลายมันก็ยาวคือว่าหั้นแหละเนาะ
โดยถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
โดยบ่เป็นหยังพี่น้องอันนี้คือ
โดย
อ่าเด็กน้อยหรือว่าทางเพิ่นเอาง่ายๆซะคืออยากอยากเรียนรู้หั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าต่างคนต่างอยากเรียนรู้บัดนี้ก็ เกิดการขัดแย้งกันนิดนึง
โดย
อืมบ่เป็นหยังลูกบ่ต้องเสียใจเด้ออันนั้นก็ให้กำลังใจคือกันพี่น้องเอ้ยบ่เชียงบ่ได้เข้าข้างไผมีแต่ว่าให้กำลังใจกัน
โดย
อ่าผิดพลาดจังใดก็ไปขอโทษกันเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่ให้ผิดให้หยังกันได้เนาะเฮาอยู่ใกล้กันอ่ามีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันลูกเด้อ
โดย โดยโดย
เดี๋ยวทางน้องสมโอทางนั้นเดี๋ยวเชียงเข้าไปก็สิแนะนำเพิ่นอีกเทื่อนึง
โดย
เนาะหรือว่าทางป้าดุงทางนั้นเนาะแต่ว่าอันใดมันบ่ถูกบ่ต้องเฮาอยู่นำกัน อืมบ่ยากดอกซำนี้นะปึ้มซื่อๆขอให้เจ้าอยากตั้งใจเรียน
โดย โดย
เอาอยู่บ่ลูก เอาอยู่บ่ อืมไปเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นได้บ่เชียงซื้อมาได้ปะ
อืม
อ่า อ่า
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะปึ้มผู้เดียว
โอ้นะ <laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งอยู่ตูบนี่ก็ได้เนาะ
โอเค <coughs> ถ่ายปุ๊บ
นี่แหละ
โอ้ <laughs> มาพี่ฮับ
เดี๋ยวจังเอาลงเนาะ อ่าซื้อมาอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าเดี๋ยวมาแบ่งกันเนาะพอดีทั้งไอ้นี่ สามสี่เล่มห้าเล่มพอแหละ พี่ลุงมามายืนพี่ก็ได้
ได้
จูบพี่
<laughs> คนขี่ฮะ
นี่ยืนนี่บ่ต้องปีนก็ได้ไม่สิล่มทับอ่ะ นี่เอาแบบนี้แบบนี้อ่าเจ้าเขียนได้หรือบ่
โดย
มาพี่ลูกเจ้าหน่ะยับมาหาบ่เชียงพี่ อันนี้สะกดเลขหนึ่งเลขหยังได้เด้อเนาะ
โดย
เขียนได้เบิดหรือบ่
โดย
ได้เบิดแล้วเนาะ
ได้มันแต่แบบอืมบ่อยากงามแต่ว่าเฮียนงาม
อืมแต่ว่าได้อยู่เนาะ
โดยบ่อยากงาม
อืมคันไล่แต่ตัวนี้บ่เอาได้ซะเนาะ
โดย
เพราะว่าตัวนี้มันแบบคล้ายๆว่าอนุบาลตัวนี้นะปอเกียม
โดย
อืม ภาษาเด้เขียนได้หรือบ่ตัวหนังสือ ฮะ
ยัง
ยังอยู่บ่
น้องยังน้องยังบ่ได้นะ
เสมามายืนพี่ก็ได้พี่มาใกล้ๆพี่มา
โอเค เออ
เอาบ่นี่ไผสิสอนเจ้า
สาวครูเพิ่นมาสอนนี่ มาอาทิตย์หนึ่งเพิ่นมาเทื่อหนึ่ง
อ๋อ โดย
แล้วก็ตอนแรกก็หัดเขียนเอง
หัดกันเองเนาะตัวนี้ง่ายอยู่เด้อนี่อ่ะนี่มามาเบิ่งใกล้ๆนี่บ่เสียงนี่
โดย
อ่าสมมุตินี่เด้อ เฮาเขียนบ่ได้นี่เจ้าฝึกหัดนี่มันมีบอกอยู่นี่
ให้หัดตามนี่เนาะบ่เสียง
แม่นหัดตามแล้วก็ อ่าข้างล่างนี่ก็เขียนตามนี่แม่นบ่มีสองแถว จนจบบ่เลยนี่น่ะนี่เด้
โดยโดย
อ่าโบเบ้โบหยังอันนี้เด้เนาะ เจ้าเขียนให้ได้เนาะ
โดย
อืมเอาดูอ่ะ เรียนจบมานาเล่มนี่นะผู้ดีแล้วนี่เก่งเลยนี่ อืมเจ้าก็เอาเพื่อนบ่
หมอเป็นแหละ
เจ้ารายได้เด้อเนาะ
โดยได้แล้ว
มีแต่ว่าในน้ำบอกน้องเนาะ
โดย
อืม
<laughs>
<laughs>
อืม
มาตัวนี้คือกันบัดนี้อันนี้มีทั้งในนามสกุลด้วยนี่ อ่ากอไก่เนาะกอไก่กินกล้วย
โอเค
กระเป๋าใส่เงิน อ่า กอเกิบเนาะคันสิว่าก็แค่ว่าเกิบเด้
เกียน
อ่าเกียน
เกิบสระเอิบก็เกิบเนาะ
อ่าคล้ายๆว่าน้ำ น้ำตะกอ
โดยมาสะกดกับภาษาภาษาพยัญชนะกับอะไร
อ่าหนึ่ง อ่าแม่น โอ้นี่แหละอันนี้แหละเนาะอ่าคอคนคอข้องอ่าแคน ค้อนตีคล้ายๆว่าน้ำน้ำตะคอเบิด
โดย
สะกดอยู่ในเล่มเดียวนี่เบิด
โดย โดย
เอาดูอ่ะ อ้าวจังบ่นั่นกันบาดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ตัวนี้บาดนี้เนาะก็สิคือกันอันนี้เนาะมีอยู่สามสี่เด็บ
เด็กหลบเราหลบไป
อืมเออ ดูอ่ะมีแบบเดียวกัน
โดยแบบเดียว
อืม อืมทางน้องชมโอกับน้องลอดนี่เพราะว่าทางลุงซื้อมาให้อยู่เนาะ
โดยซื้อมาให้แบบกลุ่มปสองหัวหนึ่ง
อืม
ซื้อมา
มีอันเป็นปึ้มเป็นอย่างมีอยู่มันบ่ไอ้แม่นมีเขียนนะ
มี
มีอยู่เนาะ
โดย มีคนหนึ่งก็มีการ
เอาอะไรเอาเมื่อฟักอ่าเมื่อฝึกเขียนเลย
ฟัก
เด้อ
มือฟัก
บ่ผิดบ่ถูกละบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่า ฟักนี่คล้ายๆว่าภาษาอังกฤษได้ฟัก
จะฟักอยู่วะ
เออ <laughs> โอ้ เออเอาเล่มนี้เมื่อสะกดน้ำก็ได้เด้อเด็กหนึ่งเด็กสองนี่เขียนตามนี่แหละคืออ่าบ่เสียงบอกนี่แหละเด้อ
โดย
มีเขาเขียนตามนี่ ได้ดอกมีอยู่สามเล่ม
เด็กน้อย
เอาตามนั่นเลยเด้อ
โดยโดย
เออมีอย่างก็คอยเว่าคอยจากันเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวทางนั้นก็เดี๋ยว อาจารย์ในน้ำเพิ่นอีกเทื่อนึง
โดย
อืม โดยโดย
โดย
อ่ะขนมด้วยอ่ะ
โดย
จักโมงสิพากันเมื่อ
จักหน่อยแหละ
ถ้าเมื่อพร้อมพ่อตานี่บ่
โดย
เออสั่งกันเบิ่งก่อนเนาะถึงเทื่อพ่อตาเมื่อแล้วบ่เสียงก็สิมาส่งยังกับเจ้าก็เมื่อนำกันเด้อก็ได้เนาะ
โดยโดย
เออเอาลูกอ่ะพากันนั่ง
ใจ
ถ่ายอยู่นี่กินกันก่อนก็ได้แต่ว่าถุงขยะเด้ออย่าลืมเด้ อ่า จิ้มใส่หมูอะไรนี่ก็จังพากันเมื่อ เอาไปทิปให้เพิ่น
<laughs> เมื่อกะมื้อแลงกะบ่ต้องเบิ่งโทรศัพท์ก็พากันอ่านเนาะมื้อแลงเนาะ
เออ ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
พากันอ่านโดย
อืมมีหยังเพิ่มเติมเกี่ยวอุปกรณ์การเรียน ถ้าว่ายังขาดหยังเพิ่มเติมที่บ่เชียงซอยได้เดี๋ยวบอกเด้อ อ่าที่บ่เชียงสิซื้อมาให้
โดย
อืมยากดอกพี่น้องเอ้ย
สมุดเลขมันบ่งามตัวก็เขียนตามอันนี้ก็ตัวก็ลองไปเขียนใส่ปึ้มแบบปึ้มจด
อืม เออ แม่น เออ อืมๆ
ก็มันก็งามแบบ
ไปซะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงไปเอาไม้ลงให้ทั้งอ่าบ่พัดก่อนเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีลูก
สบายดี
อืมอ่ะขอไม้หน่อยลูก
<laughs>
<laughs> ฟักสิว่าเลยเนาะ ฟัก ฟักอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้าก็ เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็แก้ไขปัญหาตัวนี้แหละไปก่อนเนาะ อ่าตั้งใจอยู่พี่น้องเอ้ยคนอยากทำอยากเรียน อืมมันใกล้ขึ้นเคียง อืมเอาเนาะเดี๋ยวเอาไม้ลงก่อนบัดนี้ อ่าเอาไม้ลงก่อนเนาะแล้วก็โอ้พี่น้องเนาะเพิ่มเติมเด้อเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์มาว่าโอ้ในการติดตั้ง อ่าบานประตูนี่ราคาก็สูงว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่าสูงอยู่พี่น้องเอ้ยถามว่าบ่เชียงนี่ก็สูงเนาะ แต่ตามหลักนี่บานน้อยนี่สิประมาณอ่าคืออยู่บ้านบ่เชียงนี่สิอยู่ประมาณ แปดสิบพันกีบ หรือ เจ็ดสิบพันเนาะมันแต่ว่าเพิ่นไล่อ่าคือง่ายสาวบ่เชียง อ่าคุยหลังกล้องอะไรพี่น้องเนาะ ลืมไปเพราะว่าค่าติดตั้งของน้ำตัวนี้เฮายังบ่ทันได้ คุยกับเพิ่นอันนี้บ่เชียงให้เพิ่นติดตั้งให้เลยเพราะฉะนั้น โอ้พี่น้องเนาะตัวนี้ก็สิใช้เพิ่นก็จักแนวใดเนาะ <laughs> เออเฮาเว้าความจริงเลยพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นมานำกันหลายคนบัดนี้เนาะอ่าถ้าคนเดียวก็ยังใครอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นคิดไล่บานละ หนึ่งแสนกีบ แต่ว่าบ่เสียงหักมา จะ มาใช้ตัวนี้แหละพี่น้องเนาะคือตัวนี้เฮาบ่ได้คิดค่า ค่าจ้างบ่เสียงไปบวกค่าติดบานอะไรพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเจาะเพิ่นหยังก็บ่แม่นง่ายตัวนี้กับพี่น้องค่าติดตั้งนี่แน่เนาะ อ่าแต่ก็มาตัวนี้อีกบัดนี้ อ่านี่แหละช่องลมตัวนี้แหละเนาะช่องลม ห้องครัวของเราเนี่ยตัวนี้ก็ต้องติดตั้งอีกตัวนี้บ่เสียงบ่ได้บ่ได้รวมนะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นค่าติดตั้งอ่ะมาดึงใช้ตัวนี้เนาะ แต่ค่าว่าค่าแรงก็จะดึงมาจากตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่าก็สิประมาณสามีเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่าจ้างอาจจะบ่ มาเฮามาบวกแล้วบ่บ่แพงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แพงพอบ่เชียงดึงจากสองอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ถ้าเฮาบ่ชี้แจงตัวนี้เพิ่นก็จะ ให้ค่าว่าให้เพิ่นเฮ็ดให้ฟรีได้นี่พี่น้องเนาะ อืม เอาเนาะก็ประมาณซำนี้พี่น้องเอ้ยพูดคุยชี้แจงนํกัน อืมนะสำหรับทั้งปูนนี่เนาะปูนทั้งแห่กับทรายอ่ายังเดือเดี๋ยวปูนแห่ทรายนี่ก็ จะให้เราใต้ตองกองไว้ก่อน สำหรับปูนนี่ก็ถ้ายังบ่มี อ่าอย่างตัวเติมเนาะตามบ่เชียงมันก็บ่มีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะเทกันเจินกันเปื้อนนี่ก็มันก็ใช้งบมาหลายอีก แห่ทรายก็ต้องซื้อมาเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนเนาะชะลอไว้ก่อนแหละ ปูน อ่าถ้าบ่ส่งคืน อ่านี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นก็สิให้ทางนี้เพิ่นซื้อเอาต่อ เพราะว่าปูนแดงก็เหลืออยู่สองแต่ทางอันสาวสาวพลเพิ่นมาเอาอยู่นี่สองสอบเนาะเพราะฉะนั้นเงินจำนวนที่เหลือก็ อ่าเพิ่นให้ทางสบุญบ้านนาเนาะเพิ่นมาขอนำบ่เชียงเอาวันนี้ไปก่อน แต่ว่าเงินได้มาก็เดี๋ยวบ่เชียงจะเอาไว้ไปซื้อเครื่องกาเกียมขึ้นเฮือนซ่านเราพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็คือกันเนาะ เอาไว้มันสิแข็งซื่อๆ หรือว่าบ้านใกล้เฮือนเคียงแถวนี้เพิ่นอยากได้มาเพิ่นบ่อยากไปสร้างอยู่โรงงานเพิ่นมาเอาตัวนี้ไปแต่ว่าเอาเงินมาเนาะบ่เชียงก็สิเอาไป อ่านำเงินจำนวนนั้นมาซื้อเป็นผ้าห่มผ้าแพรกะเกียมไว้ขึ้นเฮือนซ่านแล้ว พอเดือแต่ขั้นตอนเดียวนี่ได้ไปน้องติดบานก็แม่นจบเลยบัดนี้เนาะ เออ อืมเนาะเนาะเดี๋ยวพูดคุยน้ำกันบัดนี้ อ้าวสบายดีเด้อเนาะ อ่ากลับมารอบนี้เพิ่นปัดกวดเนาะใครอยู่
ปัดกวดแล้ว
อ่าเดือบมามาบอยู่เนาะมีแต่ทั้ง
มันเป็นชาติว่า
ทั้งปูนน่ะปกไว้ก่อนนั่นก็ให้เราปกไว้
ให้เพิ่นมาปกนี่
อ่ะเอาไม้มา มาส่งสองมัด มีแต่ว่าตัวไรมันดีก็จัด เรียงเรียงเรียงใส่ มัดละแสนกีบ อืม ตัวไรมันแล้วเฮาก็เอาตะปูตอกแค่เอา สองเมตร แห้งบ่นะ โอ้ เนาะเออเอานี่แหละ อ่าสายยางนี่ก็เอาไว้ให้ทางเจ้าของมาเลย ให้เพิ่นเก็บเมียนแล้วก็ทั้งใดน้ำไรนี่ก็เอาเอาไว้นี่แหละให้เราก็เพียงไว้เพื่อมีไฟพื้นเข้ามาก็สิได้
ไหลก็บอกเรื่อง เพิ่นจะเมื่อ
ใส่เลย ตัวนี้อันมื้ออื่นคุณบ่พอจังใส่
มือมือนะ มือสิมาตัดให้เลยตัดให้เปิดผมเลย
ตัดแล้วก็สวมก็แม่นติดตั้งก็แม่นจบเลยเนาะ
จบจึงตั้งขึ้นนั้นมันได้แล้ว
อืม
อืมมือก็มาตัด
ได้เลย
ตัดสวมเลย
เอาเนาะติดบานประตูของน้ำก็แม่นใช้งานได้เลยเด้อนี่เนาะ สำหรับทางน้ำนี่ก็ เดี๋ยวจะให้เราเจาะเนาะ
อืมเจาะได้เต้นจะเจาะบนน้ำออกอย่างเงี้ยได้เจาะ
อืมเดี๋ยวเจาะหูน้ำออกอีกชั่วโมงหนึง
หามันค่อยทางนี้ได้ที่เจาะทางนี้
เจาะทางนี้ก็ได้
มองมองเห็นมันค่อยลงพีได้
เพราะว่าบางเทื่อ เอาบัวอ่างมาพี่ก็ได้อนาคตข้างหน้า
อืม
อืมพี่ให้เราเจาะอาจจะเจาะท่อท่อเดินสายน้ำก็จะเอามาเข้ามาแจนี่พี่น้องดึงมาพี่ปึ๊บบัวขึ้นมานี้หรือว่าตั้งกระถางแถวนี้ หรือว่ามุมนี้เนาะแล้วแต่สีเลือกเอาตามสะดวกสบาย
มาทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
อืมนี่ก็ได้เพราะว่าประตูเราเลือกมันกว้างอยู่แล้ว อืม ใช้ไปใส่เบิดใช่ป่ะ
นั่น
อืมทางอันบ่จันเพิ่นมามอบค่าสร้างบ่
สร้างมือหนึง
อืม
ยังมือเอ็ด
จ่ายครึ่งหนึงก่อนเนาะ
ใช่
อืมเพราะว่าคุยกันแล้วอันทางค่าสร้างล็อตนี่กับพี่น้องเทพื้นกับสาบนี่ก็ ทางบ่บุญทางบ่จันนี่มีอยู่คนละหมื่นยังขาดอีกพันหนึ่งพอดีบ่เชียง อ่ามียังเหลืออยู่เนาะเป็นเงินทางเมตู้ดีซีสมทบค่าจ้างในรอบนี้เลย หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
อ่าเดี๋ยวเขาสิมอบให้เจ้าเด้อก็ได้เนาะเป็นเงินกีบหรือว่าเงินบาทก็
เอาเงินบาทก็ได้
เอาเงินบาทก็ได้เนาะอืมเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวจังพุ่นแหละ
เอาเงินบาท
อ่าจังมอบบัดนี้อันสิพากันเมื่อบ่หรือว่ารอจังน้อย
เออก็เลยมอบเงินให้แล้วก็จะจะย่างเมื่อเลย
<laughs> บ่ให้อันลูกเมื่อส่งบ่
เออเมื่อส่งยอดจะว่าลูกอยากอยากถ่ายคลิปถ่ายไลน์ไปนะมันครับ
โอ้ <laughs> ว่าสิออกเขาสิเข้ามือหาทาทั้งน้องดิงอยู่
เออเออถามเมื่อพร้อมกัน
อ่าพอดีแล้วเมื่อส่งเลยออกมาเลย
ถามเมื่อพร้อมกันแล้ว
เออเลยอ่ะเนาะทางบ่พัดกะนี่เด้อบ่เชียงซื้อมา ตัวนี้แหละนี่
จะมาตัวนี้
โดย
หรือว่าสิบ่ปิดบ่
ปิดไฟเอา
เอาแบบนี้ลบไปหยัง
ยันโจรรอด
นี่นี่ก็งามอยู่เลยนี่ก็คัก
บ่
คักอยู่นี่ก็
บ่แล้วสิจงทางให้โจรรอดเลย
เออจะมาติงไปจ้ะ
ก็โลกดีได้ไปสิกะเนาะ
เออ
เออ
บ่จงทางไว้ให้เจ้าเวลาเมียให้เด้
อืม
เขาได้อยู่โดนบ่
เมีย เมียข่อยบ่ให้จักเทื่อ เมียข่อยเลยแพงไปแหละ
ยันว่าจะจอดลอยนะ
เออ
โอ้ย
จะจอดลอยไปหาดินแล้วมันเป็นจอดลอยกันเลยจะจอดลอยไปหาดิน
นี่แหละเดี๋ยวจ้างตัวนี้แหละอ่ามือจ้างผลการตอกเรียงเรียงใส่ โอเคแล้วบัดพอได้
มาแล้วก็จะได้แข้งไม้
อากาศมันเข้าเด้
แม่น
เด้ไม้สี่แปดนี่มีอยู่
อ่า ไม่สี่แปดมีลายเรือลายเส้นอยู่แล้วไม่สี่แปดค่ะ
มีเท่าไหร่ เออ
เออเอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นเด้มือจังว่ากันอันเป็นปูนอ่าปกไว้เด้อ
มาแล้วก็คือทำ
โดยโดย
ปกไว้
ตัวไว้
ปกไว้แล้วมือจังว่ากัน
อาจจะได้เอาญี่ปุ่นพอได้มา
อ่า
บัตรสาบตัวนั้นเลย
มีสิบสาม
ได้แปลงกันตั้งหัวสว
แล้วก็ไหลเด้อบ่พัดเด้อเอามือเก็บไว้อยู่เฮือนซานก่อนเด้อ
โดย
อันนี้เป็นใดของทางมีตู้นี่แหละเนาะ
สายน้ำนี่เฮาแต่ว่าตรวจสอบดูแล้วอนุญาตให้เอาภาพไม่มีก็ได้มาเอา
อ่ามาต่อนี่กับเจ้าก็เก็บไว้เลย อืม อ่า
ใส่น้ำในสิดึงเข้าไปห้องน้ำก่อน
แปลงเรียบร้อย
แม่นสายไฟสายหยังนี่แหละมอบให้เลยมีแต่ว่าเอาไว้ปลูกผักปลูกหญ้าต่อไป
โดย
รดน้ำรดใน อ่าเก็บไว้ให้ดี
ยาวสายน้ำนี่ก็ยาว
สี่สิบเจ็ดเมตร
สี่สิบเมตร
พอดีอ้อมไปเลย
แม่นอ้อมเบิดเลยแถวนี้
อ้อมไปเลยดึงห้อง
ดึงอ้อมไปเลย
<laughs> เอาแบบว่าเอาสะดวกสบายเด้อบ่ต้องแบบเล่นพูดเล่นพี่
แต่ว่าไหลน้ำเช้านี่ไหลรถมันย่อกันดึงออกไปพุ่น
บ่ต้องบ่ต้องใส่บัว
ดึงว่าพี่ยังโค้งยิงคุณโอ้ยาวดีบาด
สายยาวโพดเนาะ
เออ
เลย
ถือว่าปลูกปลูกผักเนี่ยบ่ต้องใส่บัวนะได้
ยาว ยาวหลาย
อ้อมเลยอ้อมไปเลย
ดึงเลย
ยาวหลายก็ลำบากเนาะ
อืม
ดึงเข้าประตูปุ๊บเข้าใหม่ดิ
<laughs> เออ ไปซะเนาะอันเดียวเอาพอดีเดียวอันออกไปข้างนอกก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเชิญไปเอาเงินมาสมทบค่า ช่างเนี่ยรถที่แหละเพราะว่ายังขาดหนึ่งพันเด้
โดยโดย
ทางบ่จันกับบ่บุญมอบให้คนละหมื่นเพราะว่าสองหมื่นเอ็ดเด้เนาะรถนี่แหละ อ่าแล้วก็ค่าตัวนี้เดี๋ยวจังว่ากันอีกตัวนี้พี่น้องเอ้ยจบผู้ใดจังว่ากันเนาะ
โดย
ไปมานี่โอ้ขนาดเบ้าค่อยๆนี่ก็ยังเสียงก้องนี่เนาะ
แม่
ก้องกลางวานคักเด้อเนาะ อืม งามเช้านี้ดึงยางเข้ามาเบิ่ง ฮะนี่แหละ ติดบาติดหยังแล้วกับ ดึงสายยางเขายังมาฉีดล้างทำความสะอาดบาดนี้ ให้เกลี้ยงให้ก้อย เอาเนาะ อืมเอาเนาะออกมาข้างนอกพี่ก่อน อ๋อคือคือนี่
เป็นน้ำหมอได้นี่ก็ให้
อ่า
ไปพุ่นไปพุ่นก่อน
<laughs> เอาไม้พาชรานี่ก็ ยังใช้งานได้เก็บไว้ดีๆเด้อ
เหลือสี่ เหลือสี่โตโดย
เอาไว้ดีๆเนาะ ยังใช้งานได้อยู่ นี่แหละวนบัตรรักษาเอาหัวพัดเนาะยากมาพี่ก้อนเจ้า อ่าจำนวน หนึ่งพัน บาทสมทบค่าสร้าง
โดย
เทพื้นครับโบก เนาะ
โดย
อ่าที่ยังขาดอยู่ในช่องของทางบจันบาบุญคนละหมื่นพอดีสองหมื่นเอ็ดเด้เนาะอันนี้
โดย
ก็เป็นเงินของทางเมตู้ที่เป็นปัจจัยของทางเมเพิ่นส่งมาเดือจากซื้ออันเป็นพวกไหลพวกยางนี่แหละเนาะ
โดย
โดยอ่ะนี่แหละสมทบ
โดย
ค่าสร้างทางทีมงานพอตาเนาะให้เพิ่น
บ่พัดไปเลยพี่
เออ
<laughs> สบายดี
เออสบายดีอ่ะ
พอในกา โดยเงินที่บ่พอเนาะบ่เสียงเนาะ
เออ
โดย
สองหมื่นเอ็ดเนาะก็คือทางบ่เสียงเพิ่นเอามา
สองหมื่นเอ็ด
มอบหมายให้เด้อพอเด้อ
เออมอบหมายให้ก็อะไรก็หาจะได้หมื่นเอ็ดเนาะ
โดย
ยังขาดหมื่นหนึ่ง
นี่
โดย
อ๋อยังขาดอีกหมื่นหนึ่งกะ
ยังขาดหมื่นหนึ่ง
อืมอ่ะเดี๋ยวจังเพิ่นอาจจะมามอบทีหลังก็ได้เนาะ
โดย
เออ
อืมเลยเลยเอาตามนั้นเลยเด้อจ้ะ
บ่พัดดีใจเบิดคิดว่าเรือ
เออ
เรือน้ำพอตาหมื่นหนึ่งซะแล้ว
เออ
มาแล้วว่ายังขาดอยู่บ่พัดตกใจเลย
ยังขาดอยู่
เนาะ ป้าฉันเนาะมีแต่ว่าเมื่อบาทนี่พูดแหละ
เออ
อ่าเมื่อพบเจอกันพูดแหละเมื่อส่งทางปตาก่อนหรือว่า
อันนี้ทีมไม่นี่ได้ย่าง
สิย่างมือเองหรือว่าจังใดเนาะ
ย่างรับเลย
<laughs> เพราะว่าทางทางน้องผู้ปลาเพิ่นก็สิเมื่อนำหรือว่าจังใด
เออสิเมื่อนำไหนดำมึง
อ่าวันค่ำเลย อ่า
บ่ได้ถามว่านี่ย่างเมื่ออยู่ในวานนี่เพิ่นแต่เช็คเมื่อ
เลยเลย เอาตามนั้นเด้อบ่พัดเด้อเจ้าก็มีหน้าที่ต่อไปนี่คือเว้าอะไรเนาะ
โดย นี่จะเก็บกวาดอนามัย
เก็บกวาด
โดย
ให้มันสะอาดนะให้มันสะอาด
อ่าแล้วเบิดนี่ก็เป็นนี่แหละเนาะ
บ่เมื่อเจ้าน่ะซอยก่อน
เมื่อ
เป็นบล็อกแก้วบล็อกหยังเอาน้ำหยังมาขัดมาหยังอ่าเช็ด
เสร็จโดย
ฟองน้ำฟองน้ำ
เด้ฟองน้ำเด้
ทำความสะอาด
อืมฟองน้ำแห้งก็ได้
มันสะอาดสะอาด
ชุบก็ได้
มันมันแห้งบ่บ่ชุบได้
ฟองน้ำเจ้าอย่าถือไปเด้อ
อืม
ชุบก็ได้
นี่นี่เอาแห้งนี่แล้วปัดดูเลยกับว่าชุบแต่มันถึง
เลย อืม
เปียกอีกเหรอ
สิเปื้อนไปอีก
มันสิมั่วคือกับมั่วมั่ว
อืม
ก็มีเสื้อขาดเสื้อเฮาทิ่มเฮาหยัง
เสือขาดเสือบดีนะเอามาเช็ดจุ่มจุ่มเช็ดนี่ออกคักตัวนี้
โดย มีแต่อนามัย
มาแล้วเช็ดโลดถูบๆๆแล้วมันสิเกลี้ยง
มื้ออื่นแล้วก็สินั่น
นี่เสือตัวนี้ด้วยถูนี่
แทนท่าน บา
แก้เสือถู
จับ
<laughs> ถอดเสื้อตัวนี้ใช่ด้วยบ่
มัน
ตัวนี้ใส่ด้วย
เจ้าก็ว่าบาปก็ได้เสือตัวนี้แหละมูลข่อยเนาะ
อืม
<laughs> นุ่งประจำ
หนึ่งประจำบ่
เออ เอาสนอมินจะลาพี่ลาน้องก่อนซะเด้อพุ่นละเดี๋ยวมื้อเข้ามาเบิ่งเนาะการติดวงกบตัวนี้อ่าสำหรับทางอันตัวตัวติดทวนตัวนั้นก็จะไล่เป็นราคาเดียวกันเด้อแหละเนาะ
โดย
อ่าค่าติดตั้งตัวนี้แหละพี่น้องมาเพิ่มกับติดตั้งห้องน้ำอืมกับพี่น้องก็ถามมาว่าค่าติดบานนี่แหละก็โอ้คือราคาสูงแท้ว่าซั่นบ่แม่น
ก็ธรรมดาเนาะ
บ่แม่นธรรมดาก็ธรรมดาแต่ว่าอาจจะสูงอยู่นิดนึงแต่ว่าเฮาดื่มหนึ่ง
แม่น
สองมีสองอย่างเด้
ไล่ตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้
ช่องลมตัวนั้นบ่แซมบ่ได้ได้เด้
โอ้
แล้วก็เฮ็ดขุดห้องน้ำนำเพราะฉะนั้นก็ลบตัวนี้ออกไปพุ่นก็ได้เป็นการคือว่าปกติเนาะ
โดย
ธรรมดานะเพราะว่าบ่แซงคลิปล่าสุดนี่ลืมลืมแจ้งบอกอืมคันสิเว้าก็ให้เพิ่นเฮ็ดซื่อๆมันก็จักแนวใดเนาะเพิ่นก็มานำกันหลายคนพี่น้องเฮาก็เห็นอกเห็นใจสร้างนำได้เนาะ
ธรรมดา
น้ำจิตน้ำใจเพิ่น
เออถ้าบ่มีสร้างนี่ก็เฮือนสร้างนี่ก็ห่วยไปยากได้พี่น้องถ้าเพิ่นว่าบ่เฮ็ดนี่เฮาสิไปหาสร้างมาแต่ไสเนาะ
ยากเติบแล้ว
ยากยากบ่เสียงเลย
เออดูสิเฮ็ดเอาเองบ่ เออนี่ยากพี่น้องเพราะฉะนั้นครับเอาอกเอาใจกันจักหน้อยเนาะต่างคนต่างเว้าแบบนี่แหละให้ดีให้งามเนาะ
โดย
อืมอ่ะก็สิประมาณซำนี้แหละเนาะชี้แจงพูดคุยบอกกันแล้ว
ทำนี่แหละบ้านเฮาก็เคยเอาซำนี้
อืม แม่นบ้านเมืองเฮาซำนี้แหละแนวอยู่แนวกินก็แพงพี่น้องก็ช่วยกันก็ช่วยกันไป
แม่น
ของอยู่ของกินก็แพงก็มันนะ
อ่า อ่า
คือเพิ่นว่าเนาะนักช่วยกันหามหยาบช่วยกันดึง
อืม เออเอาเอาซะเด้อโดยโดยอ่ะมา
เออ
โดย
พัดมีแต่ว่าเจ้าการดำเนินการเด้อเด้อ
โดย
อ่าเป็นปูนเป็นหยังปกไว้เนาะอันนี้ปกไว้จนเกือบผ้าฝนตกมาได้ขึ้นฮอดซ้ำเนาะ
โอ้ยซื้อไหมซื้อไหม
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณซ้ำนี้เด้ออ่าเบิ่งมุมไกลก่อนบัดนี้เนาะพุ่นแล้วบัดหลังจากติดบานแล้วพุ่นแล้วจังให้เรามาเซ็ตมาถูอ่าจังสิดูดีแน่จังน้อยเป็นบล็อกแก้พวกหยังเพราะมันยังติดปูนอยู่นี่แหละเนาะอ่าเช็ดออกไปก็สิเหลื่อมเงาพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันเนาะมื้ออื่นติดบานประตูพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆขาดเดือนหยังบ่เสี่ยงก็จะดำเนินการต่อให้จนแล้วจนทั่วพุ่นแหละพี่น้องเนาะอ้าวจังใดก็คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะถ้าบ่มีผู้ให้การสนับสนุนหรือว่าทางแม่ใจดีเนาะที่ได้วางใจให้ทางบ่เสี่ยงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะจังใดก็อ่าความสำเร็จอ่าจะบ่บังเกิดได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อเนาะที่ได้ขับยูขับเคลื่อนอ่าบ้านเรือนซานของทางบ่พัดจนจะสิจนแล้วนี่แหละพี่น้องเนาะเหลืออยู่ขั้นตอนเดียวอ่าเพราะฉะนั้นก็หามื้อหาวันแล้วเนาะอ่าบ่เสียงก็บอกเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยมื้องามค่ำดีอ่าเดี๋ยวดูนำกันว่าสิเป็นมื้อหยังพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานกันเนาะเอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี